สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมานึ่งข้าวพี่น้องนึ่งข้าวแล้วก็ว่าสิเฮ็ดกับข้าวเช้ากิน สวยแล้วพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่ ส่ายข้าวเด้อจ้ะ กินข้าวเหนียวมื้อนี้พี่น้อง กินข้าวเหนียวเด้อจ้ามื้อนี้ แล้วล่ะจ้ะ ย่างเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมนูเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้พี่น้อง ลวกผักจ้ะ ตำบักถั่วไปเก็บมาบางค่ำโอ้วังเช้าหั่นแหมพี่น้อง แล้วก็ซื้อหอยแมงภู่มาพี่น้อง ซื้อหอยแมงภู่มาสามโลว่าสิมานึ่งกินกับตำบักถั่ว หืมมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง แล้วก็ต้มหน่อไม้ไว้พร้อมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งต้มหน่อไม้ให้ผมเด้อต้มไปเต็มหม้อเอเล่เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมต้มหน่อไม้ไว้ ต้มหน่อไม้ไว้เต็มหม้อเลยจ้ะ จักหน่อยสิตำบักถั่วกิน กับข้าวมื้อนี้ง่ายๆบ้านๆเฮาจ้ะ ก่อนอื่นยายบุ๋มก็สิล้างหอยเฮ็ดความสะอาดก่อนพี่น้อง คันว่าซั้นก็สิ ล้างให้ดีๆนะจ๊ะเนาะล้างให้สะอาดเนาะ เพราะว่าถ้าล้างบ่สะอาดมันสิแหงพี่น้อง กินหอยมื้อนี้พี่น้องกินหอยพุ่นนะ ล้างแล้วแล้วก็สิพอดีพร้อมนึ่งพี่น้องเอาไปนึ่งได้เลยพี่น้อง ตัวน้อยอยู่แต่ก็อ้วนอยู่เด้อจ้ะหอย เบิดจากหั่นก็สิเอาผักงามๆนี่ลงไปลวกพี่น้อง ลวก ลวกพอแต่ว่าให้เพิ่นอันบ่ลวกสุกคักเปื่อยคักเด้อจ้ะเพิ่นพอมีวิตามินจักหน่อยพี่น้อง ลวกสุกแล้วพี่น้อง ลวกผักจ้า ผักสดๆเก็บจากสวน ว้าว ต้มหน่อไม้ก็มีพี่น้อง ตำบักถั่วมาพี่น้องได้เรื่องละ ต่อไปก็เป็นการลวกหอยเด้อจ้ะ นึ่งไหมพี่น้องนึ่งหอย นึ่งค่อยแซ่บพี่น้อง ฝาหม้องุ้มไว้ ข้าวเดียวก็ได้กิน โอ้ต้มหอยเริ่มสุกแล้วพี่น้อง ตำบักถั่วก่อน ใส่บักพริก กระเทียมกลีบหนึ่งพอ ตำจ้า พอตำพริกแหลกก็กะสิ ซอยถั่วใส่เลยพี่น้อง ตำแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง มะเขือเทศจ้ะ ใส่ไป บักนาวจ้ะ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง ตำแบบง่ายๆน้ำปลาร้าปรุงรส สุกแล้วจ้ะ พร้อมตำจ้ะ แล้วนะจ้า อืม พอดีเลยพี่น้อง ตักเสิร์ฟจ้ะ ตำถั่ว เฮ็ดแบบง่ายๆกินแบบบ้านเรา ง่ายสุดเลยพี่น้อง ตำบักถั่วเป็นตาแซ่บบ่จ้า แล้วล่ะจ้า ตำบักถั่ว ต้มหอย แล้วก็ต้มหน่อไม้ลวกผัก ทอดไก่จักหน่อยพี่น้อง โดยรวมแล้วก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันแซ่บๆเลยพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อจ้า